ไม่เนื่องด้วยตัวไม่เนื่องด้วยเนี่ยให้เร็วหน่อยให้เร็วกว่านี้อีกให้ไวกว่านี้อีก
Không nương tựa ngay cả cái không nương tựa này, hãy nhanh thật nhanh.
อะไรๆก็ไม่ เนื่องด้วยทั้งเนื่องด้วยทั้งไม่เนื่องด้วย ให้เร็ว
Cái gì cũng không nương tựa, cả nương tựa cả không nương tựa,
ให้เร็วๆ หน่อยให้ไวกว่านี้อีก
hãy nhanh nhanh hơn thế nữa.
นี่ ตัดรู้ช่วย ตัดช่วย
Như thế thì giác ngộ giúp cắt giúp.
อย่างนั้นเดี๋ยวลูกจะไปคาอยู่ตรงตัวดูตัวรู้ไง
Nếu không thì con sẽ chỉ mắc kẹt ở cái nhìn, cái biết, cái thấy.
มันจะเสียเวลา
Nó mất thời gian.
รู้แบบไม่ตัดสรู้ไงมัน เสียเวลา
Biết đấy thì cần phải tính chất là cắt cái biết.
ดูก็ไม่ตัดในสิ่งที่ดูก็เสียเวลาอีก
Nếu mà nhìn mà không cắt trong cái nhìn thì lãng phí thời gian.
ไม่เนื่องด้วยจิตลูก
Nương tựa tâm ạ.
ไม่เนื่องด้วยสภาวะเลย
Không nương tựa trạng thái,
ไม่เนื่องด้วยนอกด้วยใน
không nương tựa ngoài bên trong,
ไม่เนื่องด้วยตัวไม่เนื่องด้วย
không nương tựa cái không nương tựa.
ให้ดีนะตัดให้เป็นนะตัดสรู้ให้เป็น
Hãy cắt cho được, hãy giác ngộ cho được.
ตัดสรู้ให้ได้นะตัดสรู้ให้เป็น
Hãy giác ngộ cho được, hãy giác ngộ cho nổi.
ถอยเป็นไหมล่ะถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอยเป็นไหม
Lùi từ cái lùi, cái không lùi có nổi không?
ถ้าเป็นก็ใช้ได้ทุกประโยคเลยลูก
Nếu mà lùi thì có thể sử dụng được tất cả mọi câu.
สิ่งที่ไม่ใช่จิต
Thứ mà không phải tâm,
เราก็ต้องถอย ถอยจากตัว ถอยตัวไม่ถอยอีก
con cần phải lùi. Lùi từ cái lùi, cái không lùi nữa.
แล้วมันจะไม่ใช่ตรงจิตไป เอง
Rồi nó sẽ tự không ở chỗ tâm.
ถ้าถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอยเป็นลูกก็ใช้ประโยคไหนก็ไปด้วยกันหมดเลย
Nếu mà con lùi từ cái lùi, cái không lùi được rồi thì con sử dụng câu nào cũng đi cùng nhau được hết.
เพราะว่าเวลาลูกใช้ประโยคไหนมันก็จะมีเนื้อหาตัวนี้ไปด้วย
Khi mà con sử dụng câu nào thì nó sẽ có cái cốt tủy của cái câu đó nữa.
ไอ้ถอย จากตัวถอย ถอยจากประโยคนั้น แหละ ไอ้ถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอยเนี่ย
Lùi từ cái lùi, cái không lùi được.
ใช้ ประโยคไหนมันก็ ถอยจากประโยคนั้น
Con sử dụng câu nào thì nó sẽ tự lùi ra khỏi cái câu đó.
ไปด้วยไง ไม่เอาลูกก็ถอยจากเอาไม่เอาไป ด้วยไม่
Không lấy thì con lấy lùi từ cái lấy, cái không lấy nữa.
ก็ถอยจากไม่ไม่ไม่ไปด้วยอย่าง นี้มันจะไม่ไปค้าง
Lùi từ không, lùi từ không không nữa.
อยู่ตรงประโยค
Như thế thì nó không còn mắc kẹt ở cái câu này hay câu kia.
นั้นประโยคนี้ ไม่ไปคาอยู่ตรงบัญญัติบัญญัติทิ้ง บัญญัติบัญญัติ
Nó không mắc kẹt ở chỗ ngôn
สละบัญญัติ
ngữ xả đi ngôn ngữ.
ประโยคไหนก็สละประโยค นั้น
Cái câu nào thì cũng xả đi cái câu đó.
นั่นแหละมันจึงจะเรียกว่าตรัสรู้จริง
Như thế thì gọi là giác ngộ thật.
นั่นแหละเรียกว่าดับล้างลูกเรียกว่าไร้ร่องรอย
Thế gọi là dập tắt rửa, thế gọi là vắng dấu vết rửa.
ล้าง สิ่ง ที่ไม่ใช่จิตไงใช้ สิ่งที่ไม่ใช่จิต
Thứ mà không phải tâm, sử dụng thứ mà không phải tâm tế độ.
โปรด มันมีเกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวนี่ก็ถอยจะเกี่ยวไม่เกี่ยวนั่น แหละลูก
Không liên quan cả liên quan cả không liên quan thì là lùi từ liên quan, lùi từ không liên quan ấy.
มันจึงจะไม่เกี่ยวจริง
Như thế thì mới không liên quan thật sự.
ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวแบบถอยจากตัวถอยตัวไม่ ถอย
Không liên quan cả liên quan cả không liên quan theo cách lùi từ cái lùi cái không lùi.
มันเป็นองค์ประกอบมันเป็นเนื้อหาองค์ประกอบของการตรัสรู้ช่วยทั้งนั้น
Nó phối hợp,
เลย
nó là cái cốt tủy giác ngộ mà kết hợp cùng với nhau.
นี่ ถ้าจิตเนี่ยมันจะมีแต่กระทบมี แต่ปะทะ
Nếu mà tâm ấy chỉ có mỗi là va chạm, chỉ có mỗi là va đập, chỉ có mỗi là đụng độ, đấy gọi là người thế tục.
มีแต่ชน ก็เรียกว่าปุถุชน มันกระทบมันปะทะ
Va chạm, nó va đập,
มันเข้าไปสัมผัส
nó tiếp xúc.
แต่ถ้าถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอยเนี่ยมันจะนอกเหนือสัมผัส
Như thế mà con lùi từ cái lùi cái không lùi được thì con
นอกเหนือภาษา นอกเหนือกระทบ
nó vượt ngoài tiếp xúc, vượt ngoài va chạm,
นอกเหนือ ตัวเข้าไปบวกเข้าไปชน
vượt ngoài cái đi vào cộng, vượt ngoài cái đi vào va chạm.
สิ่งนั้นเราเรียกว่าดับล้างลูก ไร้ร่องรอยล้าง
Thứ này đó gọi là dập tắt rửa, vắng dấu vết rửa.
โปรดได้หมดเลยทุกชั้น ภูมิ
Tế độ được hết mọi tầng cõi.
ใช้สิ่งนี้โปรดได้หมดทุกชั้น ภูมิ
Sử dụng thứ này tế độ được hết mọi tầng cõi.
โปรดมารก็ใช้สิ่งนี้นะ
Sử dụng ma quỷ cũng sử dụng cái thứ này.
เพราะมารนี่มีแต่ตัวเกิดดับไง
Bởi vì ma quỷ nó chỉ có mỗi cái sinh diệt, chỉ có mỗi cái sử dụng tâm, sử dụng tâm, sử dụng tâm, tính xen chèn, tính quẩy.
ไม่ได้ตัวใช้ จิตใช้ จิตใช้จิตยุแยแทรกแซง อย่างนี้อย่างนั้น ลูกก็ใช้สิ่งที่ไม่ใช่จิตนะ โปรดมาร
Con hãy sử dụng thứ mà không phải tâm tế độ ma quỷ.
ลูกก็ใช้สิ่งที่ไม่ใช่จิตเนี่ยโปรดได้พวกที่มีจิต
Con sử dụng thứ mà không phải tâm tế độ cái nhóm mà đang còn có tâm, cái nhóm mà có ảo tưởng tâm, cái nhóm mà là tâm, cái nhóm mà có tâm.
พวกที่ยังหลง จิตพวกที่ยังมี จิตพวกยังเป็น จิต ถอย จากตัวถอยตัวไม่ถอย
Lùi, lùi từ cái lùi cái không lùi.
แล้วก็นอกเหนือจิตไปเอง
Nó sẽ tự vượt ngoài tâm.
นี่จิตมันก็สารพัดแหละลูก
Tâm ấy thì nó cứ rối loạn như vậy.
ลมความรู้สึกนึกคิด
Cảm xúc, nhớ nghĩ, tâm trạng,
เรียกว่า เป็นมโนวิบาก
nó là ý nghiệp chướng.
เป็นมโนวิบาก
Nó là ý nghiệp chướng,
มันเยอะไปหมด
nó nhiều lắm.
นั้นเยอะเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราจะไปใช้การคอยละจากมัน
Như thế nhiều này, chúng ta phải đi sử dụng sự cố từ bỏ khỏi nó.
ไม่ไหว หรอก ไปค่อยตัดตรงนั้นตัดตรงนี้อารมณ์นั้น ไม่ไหวหรอก
Không cần phải cắt chỗ này, cắt chỗ nọ, cắt chỗ kia cũng không chịu nổi đâu.
ถอย เลย ถอยจากตัวถอยตัว ไม่ถอย
Chỉ lùi thôi, lùi từ cái lùi cái không lùi.
เหมือนกับสละจิตทั้งระบบเลย
Lùi thì nó sẽ xả ly hệ thống, toàn bộ hệ thống tâm, toàn hệ thống.
ทั้ง ระบบเลย ไม่ใช่แค่ทีละ อารมณ์ไม่ใช่
Không phải chỉ có mỗi là từng cảm xúc, không phải chỉ mỗi từng cảm thọ, không phải chỉ có mỗi
แค่ทีละความ รู้สึก ไม่ใช่ แค่ทีละขณะ ของความนึกความคิดความเห็นความ หมาย
từng khoảnh khắc của suy nghĩ, quan điểm, ý nghĩa, mà là toàn hệ thống.
ลูกทั้งระบบ เลย พอ ถอย จากตัวถอยตัวไม่ถอยก็ มันเป็นการ
Nếu mà lùi từ cái lùi cái không lùi, nó là xả ly ý,
สละมโน สละตัวมโนเอง สละตัวจิตเองทั้ง
xả ly chính cái ý, xả ly chính cái tâm, toàn hệ thống.
ระบบ เลย อย่างนี้เรียกว่าฉับพลันเรียก ว่าชละฉับพลัน
Thứ này gọi là lập tức, gọi là kim cang.
นี่นะ ไม่ต้องไปเสียเวลาละจิต นั้นละจิตแบบ
Không cần phải lãng phí thời gian đi từ bỏ tâm
นั้นแบบนี้อย่าเสียเวลา มันหยุมหยิม
kiểu này kiểu nọ, đừng có đi lãng phí thời gian tụt mụt,
ล่ำลี่ลำไร
tỉ mà tỉ mẩn.
พอถอยจะตัวถอยตัวไม่ถอยนี่เรียบร้อยเลยนอกเหนือทั้งกายนอก
Lùi thì cái lùi, cái không lùi là hoàn tất rồi, vượt ngoài cả thân, vượt ngoài cả tâm,
เหนือทั้งจิต พร้อมกัน ในขณะเดียว
ngay trong một khoảnh khắc,
ในขณะเดียวนั่น เลยแต่
ngay trong một khoảnh khắc đó luôn,
ลูกก็ต้องเร็วอ่ะ
nhưng con cần phải nhanh chóng.
มันจะนอกเหนือทั้งกายทั้งจิต พร้อมกันในรวดเดียว
Nó sẽ tự vượt ngoài cả thân cả tâm, đồng thời nhanh chóng luôn.
ขณะเดียวนะ แล้วมันไม่ใช่แค่นี้ไงมัน สรรพสิ่งด้วย
Và cũng không phải chỉ có mỗi thứ nữa, mỗi thế đâu, mà nó là mọi thứ nữa, ngoài trong đồng thời.
นอกใน พร้อม กันหมด มันเป็นการตรัสรู้และตรัสรู้ ช่วยพร้อมกัน
Nó là cái sự giác ngộ và giác ngộ giúp đồng thời.
เรียกว่าวัชระแห่งการ ตรัสรู้ประโยค
Gọi là kim cang của sự giác ngộ, một câu là hoàn tất.
เดียวก็เรียบร้อย วัชระแห่งมหากรุณา ป
Kim cang của đại từ bi,
ระ โยค เดียวก็เรียบร้อยทั้ง สองสวัต
một câu ấy thì là hoàn tất cả luân hồi đồng thời.
พร้อม กันไป ไม่ใช่ลูกจะไป เช็ค
Không phải là con cần phải đi kiểm tra mỗi một tâm thức, nó không phải thế.
จิตแต่ละ ดวง ไม่ใช่ นะ ต้องไปรู้เขา รู้เรารู้
Con phải đi biết họ, biết chúng ta, biết chúng ta, biết họ.
เรารู้เขาเราใช้ในสิ่งที่นอกเหนือ ตัวรู้
Chúng ta sử dụng cái thứ mà vượt ngoài cái biết, dập tắt rửa đi luôn.
ดับ ล้างไปเลย อย่าไปมัวแต่ใช้ ตัวรู้ไปเช็ค
Đừng có ám ảnh sử dụng cái biết để đi kiểm tra, biết chúng ta, biết họ, biết họ, biết này, biết nọ, biết kia.
รู้เรารู้เขารู้ เจ้า รู้ค่อยรู้นี่รู้นั่น โอ้ยอย่างเนี้ยมันยิบ ย่อยมันหยุมหยิม
Nếu mà như thế này thì nó tụt mụt,
มันเรื่องมากมันลำลี่ลำ
nó lắm chuyện, nó tỉ mà tỉ mẩn,
ไร มันช้าไง
nó chậm chạp.
มันไม่วัชระไม่ ฉับพลัน
Nó không gọi là kim cang, nó không gọi là tức thì.
จะได้ไม่เหนื่อยด้วยวิถี ญาณ
Thế thì không mệt bởi tuệ minh,
ไม่เหนื่อยด้วยปัญญา
không mệt bởi trí tuệ,
ไม่มัวแต่เหน็ดเหนื่อยด้วยตัว ปัญญาด้วย
không ám ảnh mệt mỏi với cái trí tuệ, với tuệ minh.
วิถีญาณทัศนะ อะไร ใช้สิ่งที่โดยเนื้อหาล้างไป เลย
Sử dụng thứ mà bằng cốt tủy rửa đi luôn.
แล้วก็พร้อมกันนะลูกนะ
Và rồi hãy đồng thời các con,
ทุกอย่างพร้อมกัน
ngoài trong đồng thời.
ประโยคไหนก็พร้อมกันกับสรรพ สิ่งไปด้วย
Câu nào thì cũng hãy đồng thời cùng với mọi thứ,
เพราะมันคือการตรัสรู้ช่วยไปด้วย
đồng thời cùng với sự giác ngộ giúp nữa, dập tắt rửa giúp nữa,
ดับ ล้างช่วยไปด้วย ไร้ร่องรอยล้างช่วยไปด้วย
vắng dấu vết rửa.
ไม่ใช่แค่ประโยชน์ ตน
Không phải chỉ có mỗi lợi ích bản thân,
ประโยชน์สังสารวัฏด้วย พร้อมกันไป
lợi ích cả luân hồi nữa đồng thời.
ก็ทุกอย่าง
Nghĩa là mọi thứ.
ไม่ใช่ว่าจ้องที่จะ สรุปเอามาใส่จิต
Không phải cứ lăm lăm để kết luận lấy dùng tâm dùng cho bản thân mình, không phải.
ใส่ใจตัวเอง อย่างเดียวไม่ใช่ เราต้องทุกอย่างไปด้วย
Cần phải mọi thứ nữa.
ไอ้ถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอยนี่มันคือทุก อย่าง
Lùi thì cái lùi, cái không lùi này nó nghĩa là mọi thứ.
มันคือทุกอย่าง ถ้าอย่างนี้มันจะดับล้างทุกอย่างไป
Nếu mà như thế này thì nó sẽ dập tắt rửa đồng thời mọi thứ.
ด้วยกัน ต่อไปเบื้องหลังการ รู้การดูของ
Đằng sau ấy, phía đằng sau của cái nhìn cái biết của con nó sẽ là dập tắt rửa.
ลูกมันก็เป็นการ ดับล้างแล้ว มันไม่ใช่แค่ตัวรู้ค้างเฉย ตัวดูค้างเฉยแล้วต่อ
Nó không phải chỉ có mỗi cái biết bình thường, cái thấy bình thường, cái nhìn bình thường về sau.
ไป ไอ้ เบื้องหลังตัวดูตัวรู้ของลูกมันจะ กลายเป็น
Phía đằng sau cái biết, cái thấy của con
ไอ้ถอยจากตัว ถอยตัวไม่
nó sẽ trở thành lùi từ cái lùi cái không lùi, nó sẽ trở thành dập tắt rửa đồng thời
ถอยเนี่ยมันกลาย เป็นดับล้างไป พร้อม นอกใน
ngoài trong.
มันจะไม่ใช่แค่ตัว รู้แบบเดิมๆของทุกคน
Nó không phải chỉ có mỗi cái biết theo kiểu như cũ, không phải cái biết theo kiểu của mọi người, cái nhìn cái biết,
ตัวดู ตัวรู้ค้างตัวรู้ตัวดูค้างในตัว ดู
cái nhìn thì mắc kẹt ở trong cái ดู,
ตัวรู้ก็ค้างอยู่ใน
cái biết thì mắc kẹt ở trong cái biết.
ตัวรู้อยู่อย่างนั้นมัน
Nó không như thế nữa.
ไอ้แบบโลกิยธรรมแบบ
Theo kiểu
ปุถุชนอย่างนั้นต่อไป
pháp thế gian, theo kiểu người thế tục về sau
ก็ ไม่เป็นแบบนั้น แล้ว
sẽ không là như thế nữa.
รู้มีเห็น มี
Biết có, thấy có,
รู้มีตัวดูมีตัวเห็น
biết có, cái nhìn có, cái biết có, cái thấy có.
มีตัวรู้มีแต่ไอ้เบื้องหลังตัว ดูตัวรู้
Nhưng phía đằng sau cái nhìn, cái biết,
นี่สิ นี่แหละ ถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอย เป็นก็เรียบร้อย
lùi từ cái lùi cái không lùi mà được thì là xong.
เลย ไล่ร่องรอยล้างดับ ล้าง ไปพร้อม
Xóa dấu vết rửa, dập tắt, rửa đi,
กับตัวรู้ตัวเห็น
đồng thời cùng với cái nhìn, cái biết.
ไม่ใช่มีแต่ตัว รู้ตัวเห็นล้วนๆ
Không phải chỉ có mỗi cái biết, cái nhìn.
ไม่ใช่มีแต่ตัวรู้ตัวเห็นล้วนๆ
Không phải chỉ có mỗi cái biết, cái thấy đơn thuần.
ลูกจะได้นอกเหนือปัญญาเป็น นอกเหนือญาณทัศนะเป็น
Như thế thì con vượt ngoài trí tuệ được, vượt ngoài ý thức được, vượt ngoài tư tưởng được.
นอกเหนือทิฏฐิเป็น ตัวเห็นก็คือทิฏฐิ
Cái biết ý,
ตัว รู้ก็คือญาณทัศนะหรือปัญญา
cái thấy tức là tư tưởng.
อยู่ด้วยกันกับตัวรู้
Cái biết ý, nó là tâm thức,
เดี๋ยวลูก จะได้นอกเหนือญาณปัญญาเป็น
nó gọi là trí tuệ. Như thế thì con sẽ vượt ngoài trí tuệ được, vượt ngoài ý thức được, vượt ngoài tư tưởng được.
ญาณ ทัศนะเป็นแล้วก็นอก เหนือทิฏฐิ เป็น ไม่ลูกก็ถอยจากไม่ไม่ไม่นั่น แหละ
Không của con thì hãy lùi từ không, từ không không.
ถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอย
Lùi từ cái lùi, cái không lùi.
ไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
Đi theo cách không lấy, cả lấy cả không lấy.
ทีนี้มันก็จะคลาย
Nó sẽ giải tỏa.
มันไม่เป็นก้อน
Nó không thành hòn cục.
มันไม่เป็น สภาวะ
Nó không thành trạng thái.
มันไม่ตัน
Nó không tắc nghẽn.
คลาย อะไรๆก็ไปแบบไม่เอาทั้งเอาทั้ง ไม่เอา
Cái gì đến thì cũng hãy đi theo cách không lấy, cả lấy cả không lấy.
สภาวะ มันก็ ทิ้งสภาวะไป เอง
Trạng thái sẽ tự bỏ trạng thái.
บารมีน่ะมีไว้โปรดไว้เป็นกำลังโปรดสังสารวัฏ
Ba la mật có là để làm sức mạnh trong sự độ,
ลูก ไม่ใช่มีไว้เพื่อ อยู่กับบารมีอาศัย
không phải có
บารมี
nhằm để ở với ba la mật, nương tựa vào ba la mật.
จะมาติด สวรรค์ติดอะไรอยู่ไม่ได้
Dính mắc ở thiên đường, không dính mắc ở cái không được.
มัวแต่มาติดพรหมโลกติดเทวโลก
Cứ ám ảnh dính mắc ở trong thế giới Phạm Thiên, thế giới
อยู่ไม่ได้ติด มนุษย์โลกอยู่อะไรไม่ได้
chư thiên, thế giới con người không được.
มันไม่ใช่มีไว้เพื่อให้ มันติด
Không phải có nhằm để dính mắc
มันยึดบุญบารมีวาสนา
ba la mật phước báu
พระโลกให้เป็น กำลังตรัสรู้
và hành lên để làm sức mạnh giác ngộ giúp luân hồi,
ช่วยสังสารวัฏ ไป หลุดช่วยสังสารวัฏไปลูก
giải thoát giúp luân hồi.
ไม่ใช่เอามาอยู่เอามา ยึด
Không phải lấy để ở, lấy để dính mắc.
มันไม่ได้น่าอยู่หรอก
Nó không đáng để ở đâu.
อะไรๆมันก็ไม่ได้น่า ยึดอะไรๆมันก็ไม่ได้น่า
Cái gì cũng không đáng để dính mắc, cái gì cũng không đáng để ở với nó.
อยู่หรอก มันชั่วคราว ชั่วคราวชั่วคราวชั่วคราว
Nó là tạm thời, tạm thời, tạm thời.
เหน็ดเหนื่อยต้องหามาทดแทนใหม่อีก
Mệt mỏi rồi lại để đi tìm kiếm cái khác để mà thay thế.
เหน็ดเหนื่อยก็ ต้องหามาทดแทน ใหม่อีก
Mệt mỏi rồi lại đi tìm cái khác để thay thế.
อะไรก็ชั่วคราวชั่วคราว หมดไปหมดไป เหน็ดเหนื่อยก็ต้อง
Nó đều tạm thời,
หา ขึ้นมาทดแทน
nó hết đi, hết đi và rồi lại đi tìm cái khác để thay thế vào.
ใหม่อีก ต้องเสียเวลาเหน็ดเหนื่อยกับ การหามาทดแทนใหม่
Lãng phí thời gian mệt mỏi với cái sự đi tìm kiếm để thứ khác để thay thế vào, tạo ra cái thứ khác để thay thế.
อีก สร้างใหม่อีกทำใหม่อีก มันไม่ ได้น่ายึดมันไม่ได้น่าเอาอะไร หรอกวาสนา
Nó không đáng để dính mắc, nó không đáng để lấy đâu phước báu ba la mật.
บุญบารมี มันหมดเป็น
Nó hết được,
มันเสื่อมในตัวมันเองเป็น
nó
หมดอายุรกรรมเป็น
hoại ở trong chính nó được.
มันหมดก็ต้องเสียเวลา มาขวนขวาย
Nó hết rồi thì lại phải đi lãng phí thời gian để đi tìm kiếm mới.
หาใหม่ อีกเติม ใหม่อีก แต่นั่นก็ให้มันเป็น กำลังในการหลุดพ้น
Vì thế hãy để nó là sức mạnh của sự giải thoát giúp luân hồi.
ช่วยสังสารวัฏเท่านั้น พอ ไม่ใช่เอามาหลงอยู่เอามาหลงยึด
Không phải là lấy nó để đi ảo tưởng, dính mắc
ไม่ว่าพรหม โลกเทว โลก มนุษย์ โลกอะไร
thế giới Phạm Thiên, thế giới chư thiên, thế giới con người,
จะภูมิไหนชั้นไหน ก็ตามที
cõi nào tầng nào.
ไม่ใช่จะเอามาหลง อยู่หลงยึด
Không phải lấy để ảo tưởng ở, ảo tưởng dính mắc với nó.
ภูมิไหนมันก็ตาย เป็น
Cõi nào thì cũng chết được.
พรหมโลกก็ตายเป็น เทวโลกก็ตาย
Cõi Phạm Thiên thì cũng chết được, cõi chư thiên cũng chết được, cõi người cũng chết được.
เป็นหมดอายุ รกรรมเป็น ก็เหมือนมนุษย์นั่นแหละ มนุษย์ก็ตาย
Nó giống như là con người
เป็นหมดอายุรกรรมเป็น
cũng chết được.
โปรดสัตว์บารมีดีๆนั้นลูก หลานบริวาร
Ba la mật đều tốt cả, con cháu của ta đều tốt cả.
มันก็เสียเวลากับเศษเวรเศษกรรมในการใช้ชีวิต
Lãng phí thời gian với cái dư nghiệp, dư nghiệp chướng,
อยู่ แบบนั้น แบบนี้
kiểu này kiểu nọ.
มัวแต่เศษกรรมเศษวิบาก อะไรเสีย
Nó là cái dư nghiệp, dư nghiệp chướng, lãng phí thời gian với cái sự sử dụng đời sống.
เวลาการใช้ ชีวิตอยู่ พวกเรามันยังเศษวิบากพวกนี้มันเยอะอยู่
Chúng ta vẫn đang Bị dư nghiệp chướng ở chỗ này nhiều.
มันไม่เหมือนกับหลวงพ่อ ไง
Nó không giống như luồng pho.
หลวงพ่อนี่ก่อนจะลอง จุติ
Có trước khi mà tái sinh xuống
ดำริลงอย่างเดียวว่าจุติใน งวดนี้ต้องบวชอย่างเดียว
bác ý trong lần này là chỉ có xuất gia thôi,
ไม่ต้องไปเสียเวลา อย่างอื่นต้องบวชอย่าง
không cần lãng phí thời gian đi kiểu khác,
เดียว แล้วประกาศสัจธรรมอย่าง เดียว
và tuyên bố chân pháp mà thôi.
ก่อนลงจุติ
Trước khi mà tái sinh xuống,
ดำริอุปโลก อุปโลกดำริ
bác ý và
กำกับการเกิด
hợp tác ý lên hỗ trợ sự tái sinh.
พอลงมาก็ มัวคิดแต่จะบวชอย่างเดียว
Khi mà xuống một cái thôi
เลยอ่ะ
chỉ có nghĩ xuất gia mà thôi,
อย่างเดียวเลย
chỉ mỗi thế thôi,
อย่างเดียวเลย
chỉ mỗi thế thôi.
เรื่องอื่นไม่ สนใจ เลย
Những chuyện khác không quan tâm,
ดำริจะบวชอย่าง เดียว
bác ý chỉ xuất gia thôi.
แต่พวกเรามันยังมีเรื่องของ เศษ กรรมเศษ
Các con vẫn đang còn có chuyện của dư nghiệp
วิบากอะไรส่วนนั้นส่วนนี้อยู่ก็
chướng, phần này phần kia,
ใช้ไปแล้วก็แล้วแล้วไป
thì hãy cứ trả mà nghiệp cái đó xong rồi qua đi.
แต่ถ้ามันยังเหลืออยู่ลูกก็
Nếu mà vẫn còn dư sót
ตรัสรู้ช่วยมันไปด้วย
thì con hãy giác ngộ giúp nó cùng
ท่ามกลางกรรมวิบากนั่น แหละลูกก็
ở giữa nghiệp chướng đó.
สรุปเนื้อหาตรัสรู้ไปด้วยกันกับมันนี่
Con hãy kết luận cốt tủy giác ngộ đi cùng với nó,
แหละ ไม่ต้องไปรังเกียจ เดียดฉันมันจะมีกรรม
không cần phải ghét nó, không cần
วิบากตัวไหน ตกค้างอยู่ลูกก็ไปด้วย
ai có nghiệp chướng tồn đọng ở chỗ nào hãy đi cùng nhau, giác ngộ giúp nó đi cùng nhau,
กัน ตรัสรู้ ช่วยไปด้วยกันนั่นแหละ ไม่ต้องไปรังเกียจก็
không cần phải đi ghét nó,
ไปพร้อมกับการ ใช้กรรมใช้
đi đồng thời với cái nghiệp chướng đấy,
วิบากนี่แหละไม่เป็นไร ไม่ต้องไปแบ่งแยก อะไรละ
không cần phải đi phân biệt cái gì.
ของท่านนี่ไม่ได้เสียเวลากับการเรียนการศึกษาเลย
Không lãng phí thời gian với cái sự học hành,
แล้วก็ไม่ได้ไปเสียเวลา กับอะไรๆแบบ
và cũng không lãng phí thời gian với cái kiểu theo kiểu thế gian, nói cho thế,
โลกๆเลยอ่ะ พูดง่ายๆ ไม่ต้องเสียเวลาเลย
không lãng phí thời gian.
ตรงๆดำริจิตลงตรงๆ
Thẳng, bác ý tâm thẳng,
ก็ตรงตามนั้น
và rồi nó sẽ thẳng theo thế.
ออกก็ง่ายด้วยคลอดก็ง่ายด้วย
Khi mà đi ra, đẻ ra cũng dễ nữa.
คุณแม่บอกเลยว่า เหมือนกับคนที่ปวดท้องถ่าย
Mẹ nói là giống như là một người đau bụng đi ngoài ấy,
หนักๆเนี่ยแค่ไป นั่งก็หลุดออกเลยอย่างเงี้ย
ngồi một cái thôi là ra luôn.
คลอดง่ายด้วย
Tức là khi mà đẻ ra cũng rất dễ.
ร้อนไปหรือเปล่าระเบิดหรือเปล่าไม่รู้ แต่นั้นยุคนี้ก็เหมือนกันแต่ละ ภพภูมิ
Đến các thời đại này
จะมาเกิด เป็นมนุษย์เนี่ย
cũng giống thế, mỗi một tầng mỗi một cõi mà khi mà sinh xuống thành con người cần phải xin sám hối nghiệp thật nhiều, chia ba la mật xuống thật nhiều,
ก็ต้องขอขมากรรมไป เยอะๆ แชร์บารมี เยอะๆแล้วก็ประกาศสละ ประกาศ ถอนการตั้งเอา
và rồi tuyên bố xả ly, tuyên bố nhổ bỏ tu tập lấy
ในทางโลกทางธรรมกันเยอะๆ
trong cả đường thế gian cả đường pháp thật nhiều.
แม้แต่ เรื่องวาสนา บุญบารมีศีลสมาธิ
Cho dù là chuyện của công đức phước báo ba la mật, giới niệm định tuệ, hãy tuyên bố xả ly bứng trỏ cái bứng nhổ cái lấy thật nhiều.
ปัญญาก็ประกาศ ถอนตัวตั้งเอา เยอะๆลงมาแล้วมันจะได้ไม่มัวไปใช้กรรมไง
Khi mà xuống rồi thì không còn phải ám ảnh về cái nghiệp nữa,
ไปหลงสร้างบุญ เอาบุญไป
không phải là cứ ảo tưởng
หลงบำเพ็ญเอาบำเพ็ญปฏิบัติเอาปฏิบัติ
làm phước lấy phước, thực hành lấy thực hành, tu tập lấy tu tập, vẫn còn dính mắc cái lấy chồng vào,
ติดตัว เอาซ้อน ก็เป็นกรรมเป็น วิบากวนกันอยู่อย่างนั้น มันก็ ไม่
và rồi cứ tạo nghiệp thành duyên mãi như thế.
หลุดพ้น ง่าย เพราะความหลุดพ้น จริงๆเนี่ยมันมาจาก
Giải thoát nó, bởi vì cái giải thoát thực sự nó đến từ không lấy, cả lấy cả không lấy.
ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่ เอาไง มันนอกเหนือศีล สมาธิปัญญา
Nó vượt ngoài giới niệm định tuệ đó.
ความหลุดพ้น จริงๆเนี่ย
Sự giải thoát thực sự đấy,
มันนอกเหนือเลยศีลสมาธิปัญญา
nó vượt ngoài cái thứ mà gọi là giới niệm định tuệ.
ไอ้ศีลสมาธิ ปัญญามันยังเป็นภาวะปรุงแต่งอยู่
Giới niệm định tuệ Vẫn còn là trạng thái thêu dệt,
มันยังเป็นภาวะปรุงแต่งอยู่
nó vẫn còn là trạng thái thêu dệt.
เลย มันนอกเหนือสติสมาธิ
Nó vượt ngoài niệm định tuệ,
ปัญญานะไอ้ความหลุดพ้นเนี่ยห รือความไม่ยึดติดเนี่ย
cái sự giải thoát ấy, cái sự không dính mắc này,
สติสมาธิปัญญามัน ยังเป็นภาวะ
giới niệm định tuệ nó vẫn còn là trạng thái pháp thêu dệt.
ธรรมปรุงแต่งอยู่ เลย ไอ้ความหลุดพ้นเนี่ยมันนอกเหนือความปรุงแต่งไง
Sự giải thoát nó vượt ngoài sự thêu dệt,
นอกเหนือแม้กระทั่งตัวนอก เหนือ
nó vượt ngoài ngay cả cái vượt ngoài.
นั้นสิ่งเหล่านั้น เป็นวิบากไอ้ศีลสมาธิ
Vì thế những cái thứ này nó là nghiệp chướng giới niệm định tuệ.
ปัญญาบ้าง สติสมาธิตบะปัญญามัน เป็นวิบากในธรรม
Niệm định tuệ, ta bạt tầng định tầng tuệ nó là nghiệp chướng trong pháp mà chúng ta đã từng thiết lập lấy,
ที่เราตั้ง เอามาเจริญ เอามาปฏิบัติเอามามันก็ติด นิสัยตัวเอาซ้อนมา
từng phát triển lấy và rồi dính mắc cái thói quen lấy đó.
ไอ้อย่าง นั้นน่ะ ให้ประกาศสละประกาศถอนตัว
Thế này hãy tuyên bố xả đi, tuyên bố vướng cầu, cái thiết lập lấy nhiều nhiều chút vào rồi nó sẽ tự thoát.
ตั้งเอาซ้อน เยอะๆหน่อยแล้วมันก็ หลุดเอง ไม่ล้างไม่อย่างนั้นเรามา เกิดแต่ละทีก็ไปวนเวียน
Nếu không như thế thì khi tái sinh xuống mỗi một lần ấy, thì cứ luẩn quẩn trả nghiệp như thế.
ใช้อยู่นั่นแหละใช้วิบาก ในธรรม บางพวกก็ใช้วิบาก ทางโลก
Một số nhóm,
บางพวกก็ใช้วิบาก ในธรรม
một nhóm thì trả nghiệp đường thế gian, một số nhóm thì trả nghiệp đường pháp.
ธุดงค์ก็ เดินอยู่นั่น น่ะไม่หลุดพ้นหรอกไม่ตรัสรู้ หรอก
Cứ mãi như thế không giác ngộ đâu.
สมาธิก็นั่งอยู่นั่นน่ะนั่ง ไปเท่าแช่ไป
Thiền định thì cứ ngồi như thế, ngồi như thế và chìm như thế là không giác ngộ đâu.
เท่าแต่ไม่ตรัสรู้ หรอก อุเบกขาก็อุเบกไปนั่น แช่อยู่นั่นแต่
Xả thì cứ khoanh như thế, cứ xả như thế, cứ chìm như thế, không giác ngộ đâu, không giải thoát đâu.
ไม่ตรัสรู้หรอก ไม่หลุดพ้นหรอก มัน เป็นเพียงแค่กรรม ซ้อนธรรม
Nó chỉ có mỗi là nghiệp chồng pháp,
หรือ วิบากในธรรม
hay gọi là nghiệp chướng trong pháp.
ทุกอย่างมันผิดตั้งแต่ตัวเริ่ม
Mọi thứ đó, nó sai ngay từ lúc bắt đầu.
ตัวเริ่มเอาตัว เริ่ม
Cái bắt đầu lấy cái bắt đầu,
จาก1 เป็น2จาก2เป็น
từ 1 thành 2, từ 2 thành 3, nó sai ngay từ lúc cái bắt đầu.
3 มันผิดตั้งแต่ตัว เริ่มเลย เนื้อหาดั้งเดิมแท้ เนี่ย
Cốt tủy nguyên gốc ban đầu
มันไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มี
nó không có ngay cả cái không có.
มันไม่ใช่ตัวเริ่ม
Nó không phải cái bắt đầu.
มันไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่ เอา
Nó không lấy ngay cả cái không lấy.
มันไม่ใช่ตัวเริ่ม นะ
Nó không phải cái bắt đầu.
มันไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่ เอา
Nó không lấy cả lấy cả không lấy.
มันไม่ใช่ตัวไปเคยเริ่ม ไง
Nó không phải cái đi cố bắt đầu.
ถ้าตัวไปเคยเริ่มมันก็ เป็นตัวปรุงแต่ง
Cái đi cố bắt đầu nó là cái thêu dệt.
ถ้าตัวเริ่มไม่ล้างตัว เริ่มเองก็มัน
Cái bắt đầu mà
ก็ปรุงไป เรื่อยๆแตกเหล่าแตกกอไป
thì nó cứ thêu dệt tiếp mãi.
เรื่อย
Bắt đầu tách nhành, tách cành ra mãi.
ดังนั้นที่เราเห็นก็อยู่ในโลก ธาตุสังสารวัฏ
Thế những cái gì chúng ta đang nhìn thấy ở trong cái thế gian này ấy, nó đều là hình tướng của sự trả nghiệp chướng hết.
มันเป็นรูปแบบของ การใช้กรรม วิบากในธรรม การเรียนการศึกษา การปฏิบัติทั้งนั้นเลย
Sự học hành, sự thực hành, tất thảy đấy.
ถ้าคุณไปฟังต่อ หน้า องค์
Nếu mọi người đi nghe tại trước mặt chư Phật
พุทธะเนี่ย คุณก็ จบตอนนั้นเลยอย่างนี้เป็นต้น
thì kết thúc ngay lúc đó luôn, như thế chẳng hạn.
ไหนล่ะตัวปฏิบัติ
Cái nào là cái pháp,
ไหนล่ะตัว ศึกษา
cái nào là cái học?
คือฟังในสิ่งที่ไม่เอาใน สิ่งที่ฟัง
Nghe trong cái thứ mà không lấy trong cái thứ mà nghe
มันก็จบ
thì kết thúc.
ฟังในสิ่งที่ไม่ใช่ การเอาในสิ่งที่ฟัง
Nghe trong cái thứ mà không phải là sự lấy trong cái thứ mà nghe.
ฟังในสิ่งที่มันไม่ใช่ การเอาในสิ่งที่ฟัง
Nghe trong cái thứ mà không phải là sự lấy trong cái thứ nghe.
มันก็เลยตัด เดี๋ยวนั้น
Vì thế mà nó cắt ngay tại đó, kết thúc tại đó, dừng tại đó.
จบ เดี๋ยวนั้นยุติเดี๋ยวนั้น นั้นยุคนี้โชคดีได้ฟังสิ่ง
Cái thời đại này á, thật là may mắn được nghe trong cái thứ này.
เหล่า นี้ อีก ยุคหนึ่ง มันอาจจะเว้นช่วงมานานแล้ว
Nó đã ngắt quãng lâu rồi.
ปกติหลวงพ่อเนี่ย
Bình thường
ลงจุติในโลกมนุษย์เนี่ยเป็นกษัตริย์ตลอด
tái sinh xuống ở trong cái cõi người này luôn luôn là vua, luôn luôn là vua.
ยุคหลังเนี่ยเป็น กษัตริย์มาตลอด เลย ประเทศนั้นประเทศนี้ ประเทศ โน้นเป็น
Ở đất nước này, đất nước nọ, đất nước kia là vua và cũng không dính mắc đất nước nữa.
กษัตริย์แล้วไม่ได้ติดประเทศ ด้วยนะ ชาตินี้กษัตริย์ประเทศไหนชาติ ต่อไปกษัตริย์
Đời này ấy, là vua ở đất nước này, đời sau Là vua của đất nước sau, đất nước kia.
ประเทศ ไหน แต่ยุคนี้มันต้อง ประกาศเนื้อหาตรัสรู้
Có thể là cái cần phải công bố cái vị giác ngộ,
ประกาศในสิ่ง ที่ไม่ยึดแม้
cần phải công bố trong cái thứ mà không dính ngay cả chính cái không dính.
กระทั่งตัวไม่ ยึดเอง แต่นั้นมันจะไปอยู่ใน รูปแบบของ
Vì thế mà ở trong cái hình tướng của nhà vua không được.
กษัตริย์ไม่ได้ ต้องสละ
Cần phải xả ly,
ต้องสละ
cần xả ly,
ต้องสละ
cần xả ly.
มันต้องมาประกาศในสิ่งที่พ้นจาก
Cần phải công bố trong cái thứ mà giải thoát từ cái giải thoát, thoát từ cái thoát.
ตัวพ้นหลุดจากตัวหลุด ประกาศในสิ่งที่ไม่ยึด แม้กระทั่งตัว
Công bố trong cái thứ mà không dính ngay cả cái không dính.
ไม่ยึด จากนั้นมันจะไปอยู่ใน รูปแบบ
Vì thế ở trong cái hình tướng như thế thì nó không thể,
เหล่านั้นแล้วมัน ไม่สมมาตร กัน มันแย้งกัน มัน ต้องอยู่ในรูปแบบของการสละ
nó xung đột nhau. Cần phải ở trong cái hình tướng của sự xả ly
ต้องสละ แล้วก็ไปเรื่อยๆ
và đi tiếp.
ถึงชาตินี้
Ngay cả trong đời này kết thúc,
จบ ชาตินี้ยุติแต่ มหา กรุณาไม่เคยยุติ
đời này dừng rồi, nhưng đại từ bi chưa từng dừng lại.
เมื่อสังสารวัฏไม่จบ
Khi mà vòng luân hồi chưa kết thúc,
ท่านก็ยังต้องอุปโลก มหากรุณา
ta vẫn còn tiếp tục cả hình đại từ bi lại nữa,
ใหม่อีก มาจบช่วย ใหม่อีกมาจบช่วย
để mà kết thúc giúp nữa, để mà kết thúc giúp lại nữa,
ใหม่ อีก ไปเรื่อยๆต่อให้ชาตินี้
cứ tiếp tục.
หมดชาติไปแล้ว
Kể cả là đời này hết đời rồi, tận cùng của đời rồi,
สิ้นชาติไปแล้วก็ตามที แต่ มหากรุณาไม่สิ้น
nhưng mà đại từ bi chưa tận cùng.
เมื่อสังสารวัฏ มันยังไม่สิ้น
Khi mà luân hồi nó vẫn chưa tận cùng,
สังสารวัฏภาครวมมันยังไม่หมด
luân hồi tổng thể chung nó vẫn chưa hết,
ก็ต้องอุปโลก มหากรุณา
thì lại phải cả hình đại từ bi lên tiếp,
ขึ้นมานิพพานล้างสังสารวัฏใหม่ อีก
niết bàn rửa luân hồi tiếp tục.
แล้วถึงเวลาก็รวมบารมีเป็น
Đến giờ đại gộp ba la mật
พุทธันดร ขึ้น มาสักทีหนึ่ง
thì trở thành một Phật tử lên một lần,
เป็นรูปแบบองค์พุทธะเต็มองค์
thành hình tướng của chư Phật toàn phần một lần.
สัก ทีหนึ่ง แต่มหากรุณาก็ยังไม่จบ
Nhưng đại từ bi vẫn chưa kết thúc
เมื่อสังสารวัฏมันยังไม่
khi mà luân hồi nó vẫn chưa tận cùng,
สิ้นสุด ก็ยังมีภาคส่วนที่ แบ่งออกไปมากมายในการที่จะมา
vẫn còn các hóa thân mà
ตรัสรู้แทนกันแทนกันไปเรื่อยๆ
phân ra vô số điều để mà giác ngộ thay giác ngộ thay giác ngộ thay giác ngộ hộ liên tục.
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่นั้นไม่มีอะไร เลย
Vì thế không có cái gì cả.
บารมีมีก็เหมือน กับไม่มี
Ba la mật có cũng giống như là không có, phước báu có cũng giống như là không có.
วาสนา มีก็เหมือนกับ ไม่มี เพราะมันไม่ใช่การ เอา
Bởi vì nó không phải là sự lấy.
มีไว้เพื่อเป็น กำลังในการตรัสรู้
Có nhằm để là sức mạnh trong sự giác ngộ giúp,
ช่วยหลุด พ้นช่วย
giải thoát giúp,
จบตัวจบ ช่วยหลุดจากตัวหลุด
kết thúc cái kết thúc giúp, giải thoát từ cái giải thoát giúp.
ช่วย มีอยู่แค่นั้นเอง
Như thế thôi.
แต่นั้นมีมันก็เลย เหมือนกับไม่มี
Vì thế có mà không giống như là không có.
เพราะมันไม่ใช่การ เอา
Bởi vì nó không phải là sự lấy.
อันนี้ก็พูดให้ฟัง เล็กๆน้อยๆทุกคนก็จะได้ไม่มัว
Đây con chỉ nói mỗi cho nghe.
แต่เสีย
Mọi người như thế thì không còn nó lại lãng phí thời gian để mà ảo tưởng tạo ra công đức tích lũy ba la mật
เวลาโอ้ ไปหลงสร้าง บุญบารมีสั่งสม บารมีเอาอย่างนั้นอย่าง นี้
như này như kia,
เจริญบารมี เอาตัวเอา
phát triển ba la mật lấy, cái lấy
นี่คือ ตัวที่อัปปีจังไรมากที่สุดแล้ว
nó là cái
ของสังสารวัฏนี้
nguy hiểm nhất
ตัวเอาเนี่ยคือตัว ที่แบบ
trong cái luân hồi này. Cái lấy
ทุกข์ที่สุด แล้ว
nó là cái khổ nhất
ของสังสารวัฏ นี้
của cái luân hồi này.
คุณยึดซ้อนเข้าไปอะไรคุณ
Người đi dính chồng vào cái gì, người đi lấy chồng vào cái gì, người đi dính cái gì vào trong cái đấy thì người sẽ là khổ cho cái thứ đấy.
เอาซ้อนเข้าไป ในอะไรคุณยึด ในสิ่งนั้นเข้าไป คุณก็ เป็นทุกข์เพราะสิ่งนั้นน่ะ มันจะ พาคุณทุกข์ไปยาวนาน แค่ไหนมันก็อยู่
Và rồi cái sự khổ của người nó dài lâu cỡ nào,
ที่ การเอา ของทุกคน
nó tùy vào cái sự lấy của mọi người.
ไม่ตอกย้ำตัวเอานาน แค่ไหนมันก็ทุกข์ไปยาวนาน
Nó lập nhấn cái lấy
ไป
dài lâu cỡ nào,
เรื่อยๆของมัน
nó sẽ khổ tiếp diễn của nó.
มันหลอก
Nó đánh lừa.
ให้เราวนเวียนอยู่ กับทุกข์
Nó đánh lừa cho chúng ta ở luẩn quẩn với khổ.
แต่นั้นทุกอย่างมันก็จากไม่ เอาทั้งเอาทั้ง
Vì thế mọi thứ nó từ không lấy cả lấy cả không lấy.
ไม่เอา ดั้งเดิมแท้มัน ไม่มีทั้งเอาทั้ง
Nguyên gốc ban đầu nó không có cả lấy cả không lấy.
ไม่เอา เราก็มาหลงสร้าง ค่านิยมในการเอา
Chúng ta ảo tưởng sẽ tạo ra giá trị phổ biến cho cái sự lấy sự không lấy sau này.
ในการไม่ เอาขึ้นทีหลัง แล้วเป็น ตัณหา ทิฏฐินิยม
Nó là tham ái tư tưởng phổ biến,
ตัณหาคตินิยม
gọi là tham ái giá trị phổ biến.
แล้วเราก็เหนื่อยกับมัน
Và rồi chúng ta cứ mệt mỏi với nó,
เอาไม่เอาเอาไม่ เอาเราก็เหนื่อยกับมันอยู่อย่างเงี้ย
lấy không lấy, lấy không lấy, cứ mệt mỏi với nó như vậy mãi.
เกิดแล้วตายเกิด แล้วตายอีกอย่าง
Sinh rồi
เงี้ย
lại chết, và rồi sinh lại chết tiếp, sinh rồi lại sinh tiếp, sinh rồi lại chết rồi lại sinh tiếp.
แต่แล้วตาย อีกเกิดแล้วเกิดอีก ก็ ไม่เลิก เหนื่อย คตินิยม
Luẩn quẩn với cái giá trị phổ biến.
แต่นั้นต้องอุปโลกมหากรุณา โปรดเวียดนาม
Thế cần phải
มาเนี่ยรู้ไหม
đại từ bi tế độ Việt Nam,
ท่านโปรดภาคทิพย์ รุ่นเก่าๆรุ่นใหม่
tế độ cái thế hệ cũ hệ mới
รุ่นเก่านั้นมามหาศาลมาก
vô số nhiều, khổng lồ vĩ đại,
แม้แต่กษัตริย์ทั้งหลายนักรบทั้งหลาย
ngay cả các nhà vua, ngay cả các chiến binh, các
ภพ ภูมิทั้งหลาย อะไรต่างๆมันเยอะ แยะไปหมด
cõi tam đại, vô số nhiều,
หลุดออกหลุด ออกหลุดออก
giải thoát ra, giải thoát ra, giải thoát ra, tỏa sáng ra,
หลุดออกสว่างสวัย ออกสว่างสวัยออก
tỏa sáng ra.
จากการจมปักดักดานใน
Từ cái sự ngập ngụa, từ cái sự canh, từ cái sự giữ gìn như này như kia,
การเฝ้า การดูแลการรักษา อย่างนั้นอย่างนี้ หลุดออกหลุดออกคลาย ออกคลายออก
giải thoát ra, giải tỏa ra, giải tỏa
มันเยอะแยะไปหมด
vô số nhiều.